กติกา Beyblade ลีก ผู้เล่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้สี่คะแนนถือว่าชนะนะครับ แล้วการนับคะแนนจะมีอยู่สี่อย่างด้วยกัน ในกรณีเบเบดลงสนามไปแล้วทั้งคู่นะครับ ต่างฝ่ายต่างหมุนชนกันไปชนกันมา อีกฝ่ายหนึ่งหยุดหมุนก่อน เรียกว่า spin finish จะเสียหนึ่งคะแนน อันนี้กรณีที่หนึ่ง ส่วนกรณีที่สองเมื่อเบเบดลงสนามไปแล้วทั้งคู่นะครับ ออกตรงนี้เขาเรียกว่า over zone จะเสียสองคะแนน over zone จะมีสองฝั่งทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา และกรณีที่สามเบเบดลงสนามชนกันไปชนมา ออกตรงนี้ตรงกลางเขาเรียกว่า extreme zone เสียสามคะแนน อย่างที่สี่นะครับ ลงสนามชนกันไปชนกันมา ชิ้นส่วนหลุด bit หลุด ratchet หลุด blade หลุด เรียกว่า burst finish เสียสองคะแนน ผู้เล่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้สี่คะแนนถือว่าชนะนี่คือการนับคะแนนคร่าวๆนะครับ